ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคลนนะครับ นะครับผู้ใดเบิ่งอยู่ในขณะนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หมอแคนทิวลี่และก็ทีมงานนะครับติดกดติดตามแล้วก็กดแชร์นะครับที่ช่องวิถีชีวิตนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเด้ออ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาฟังลายไงมวนๆนะครับจากทิวลี่คนบ่ขาดแคลนนะครับ ครับขอบคุณและสวัสดีครับ